สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องนำโชคชาแนลค่ะ ก่อนไปชมตัวเลขก็มาทานข้าวเที่ยงผัดกะเพรากุ้งสดนะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆ แล้วก็มีขนมเปี๊ยะ ถาดใหญ่ๆเหมือนกัน แล้วตามด้วยลังนกสก๊อตค่ะ ซุปไก่หรือลังนกอ่านไม่ทันเนาะ แล้วก็ไปชมตัวเลข ทานข้าวอิ่มก็ไปชมตัวเลขกันต่อ วันนี้มีแนวทางหวยฮานอยวันที่ สิบ มกราคม หกหก มาฝากเช่นเคยนะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทาง ไม่ได้ชักชวนทุกท่านเล่นการพนัน ถ้าชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็ผ่านค่ะ เพราะว่าตัวเลขที่เข้าก็คือ ทางช่องไม่ได้ การันตีว่าตัวเลขต้องเข้านะคะ เพราะว่าก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าตัวเลขจะออกตัวไหน ที่ถูกกันก็คือฟุกล้วนๆค่ะ ไม่ได้แม่นยำไม่ได้อะไร มากมาย ถ้าเข้ามาชมก็ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชม ก็จะกลับไปหาทุกท่านทุกๆบ้านเช่นเคยค่ะ ก็ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ทำงานเท่านั้นถึงจะได้เงินนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ